ส่งดินเขาส่งแบบนี้นะคะทุกคน บ่าย4 โมงกว่า โอ้โห อากาศร้อน 22 องศานะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนมากหรอก พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินอยู่ตรงนู้นนะคะ ลมค่ะ ลมดูยอดองุ่นสิคะไหวปลิวแบบนี้ค่ะ คือว่าแดดอุณหภูมิร้อนแต่ว่าแดดไม่ร้อนนะคะ ก็ทำงานกลางสวนกลางแจ้งสบายๆค่ะ คุณพ่อน้องข้าวก็ตัดหญ้าระหว่างแถวให้เรียบร้อยนะคะ มนุษย์แม่ก็มาตัดริมแถวเนี่ยค่ะ ด้วยเครื่องของเรานี่แหละที่เคยวิวไปแล้วนะคะ รีวิวให้ดูไปแล้ว แล้วก็ตัดมาแล้ว2แปลงนะ ตรงนู้นนะคะ แล้วก็แปลงที่3นี่ก็เหลือแถวเนี่ยค่ะ แบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วก็เลยโอเคพักแป๊บหนึ่งถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆดูนะคะ ก็น้องข้าวก็ อยากจะขับรถเล่นเนาะ ATV อะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าเอ้ยเผาผลาญน้ำมันเปลืองเสียดายตังค์ตัดหญ้าให้แม่ละกันนุ่นก็ตัดหญ้านะคะ จริงๆแล้วคือแบบ ก็ตัดปีละครั้งอะแต่ว่าก็ดีกว่าเด็กน้อยน่ะ อะไรอะเผาน้ำมันเล่นเฉยๆนะคะ ก็เลยให้ตัด ตรงนู้นไปก็จะได้ดูเขียวขจีสวยงามเผื่อจะมาออกกำลังกายยามเช้านะคะทุกคน จ้ะฝั่งกระนู้นเขาก็ตัดค่ะ เขียวๆน่ะเขียวอ่อนน่ะเขาก็ตัดเอาไปหมักเรียบร้อย ตัดเสร็จขนเลยนะคะ แล้วเขาก็ไปหมักให้น้องวัวนะคะ สัตว์เลี้ยงต่างๆค่ะ ส่วนเราก็ ตัดตรงนี้ริมๆนะ ไม่ให้หญ้ามัน ออกดอกแล้วก็โปรยเมล็ดเนาะหญ้าที่นี่นี่คือออกดอกไวมาก โดยเฉพาะหญ้านี่หญ้าเอ็นยืดนะหญ้ายาเนี่ยค่ะ เนี่ยก็ใช้ทำยานางก็ได้อะไรก็ได้นะคะ ใช้ทำน้ำมันแก้เคล็ดยอกอะไรปวดเมื่อยได้หมดแล้วค่ะทำยาหม่องนะคะ เห็นคนอื่นก็ทำแต่เรายังไม่ได้ทำเลยเรายังไม่มีเวลาได้ทำเลยค่ะนี่อ่ะแปลงองุ่นของเราก็สวยสะอาดแบบนี้จ้า ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ เวลา 12:57 นาที มากับนี่กระจาดน้อยๆ พาทุกคนมาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ ก็ เก็บวันละนิดละหน่อยนะคะ <laughs> เขาสุกวันละนิดละหน่อย เราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้เยอะไหมสัก1กำมือ2กำมือไหมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นมื้อเที่ยงนะคะ มาเลยจ้า เมื่อวานไม่ได้เก็บเนาะ เขาสุกเต็มเลยดู นี่ค่ะ มา เรามาเก็บไปพร้อมๆกันนะคะ ดูใกล้ๆก่อนเนาะ นี่จ้ะ มาเก็บด้วยกันค่ะ ก่อนเก็บทุกคน น้องผีเสื้อ ไปละ บินไวมาก เดี๋ยวก็คงจะมาอีก มา เก็บบลูเบอร์รี่กัน โอ้โห ไม่ได้มาเก็บเมื่อวานเนาะ เขาก็สุกเต็มเลยเนี่ย น้องนกก็มาจิกนะ ดูค่ะนี่ น้องนกจิกไปไม่แบบ ไม่ทันไปไหนอะ หรือว่าล่วงก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ ได้ยินเสียง รถตัดหญ้า รถเกี่ยวหญ้า สารพัดเลยตรงเนี้ย ดูนะคะ เขาเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อเช้าเอง ตัดแล้วก็เก็บไวมาก เป็นการตัดแล้วก็เอาไปหมักนะคะ เขาก็เลยเก็บเลย แต่ว่าถ้าตัดแล้วก็พันนี่เขาจะตากก่อน โอ้โห ถูกปั๊บร่วงเลยนี่ อันนี้แสดงว่าสุกเต็มที่ อันนี้เราจะทานสดนะคะ บลูเบอร์รี่รอบนี้ ปีหน้าเราคงจะได้เก็บขายละมั้งเนี่ย อันนี้เป็นผลผลิตปีแรก ไม่รู้ว่าพอผลเก็บเสร็จหมดแล้วเนี่ย ไอ้กิ่งอย่างเงี้ยตัดทิ้งหรือเปล่า คุณแม่น้องข้าวยังไม่รู้นะ <laughs> ไม่ได้ ยังไม่ได้ศึกษา ตอนที่ซื้อต้นมาทุกคน เขาตัดรวบเลยเนาะเนี่ย อันนี้คือกิ่งที่มากับตอนที่เราซื้อเนาะเนี่ย ดูดิ เนี่ย เขาตัดปาดแบบนี้เลยอะ่ะ คือยอดเยิดหายไปหมดเลย แล้วอันนี้ก็คือ เป็นต้นที่ ปลูกเมื่อปีที่แล้วเนาะ แล้ว ปีนี้พอเราเก็บเสร็จแล้วเราต้องตัดปาดเหมือนเขาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ ปรากฏว่าต้นที่ปาดเนี่ย มันมี 4-5 ต้นนะ ออกผลดีที่สุด สงสัยจะต้องปาดเหมือนเขาหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าปล่อยมันไปก่อนปีแรก อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆ ต้องไปค้นหาอ่านอีกรอบนึง ว่าคนอื่นเขาทำกันยังไงเนาะ เราก็เรียนรู้ไป อาจจะได้มาเก็บอีกรอบนึงนะแบบเนี้ย สำหรับต้นนี้เนาะ มันก็จะมีแบบลูกที่แบบอย่างเงี้ยยังไม่เต็มที่เราก็ไม่เก็บไปนะคะ ตรง แปลงเนี่ยสวย ไม่ใช่ปลูกบริเวณเนี่ยค่ะลูกสวยหน่อย ไอ้ที่ในป่านั่นคือ มันก็ยังไม่สุกเต็มที่เพิ่งเก็บรอบแรกไปเนาะ รอบแรกนั้นลูกยังเล็กอยู่อะค่ะ หรือว่าแล้วแต่สายพันธุ์ก็ไม่รู้ อันนี้สายพันธุ์ดาโรใช่ไหม เนี่ยค่ะ ดาโร ก็ เมื่อกี้สายพันธุ์เรกะ นี่เอาไว้ก่อนเนาะลูกเนี่ย <laughs> เกือบจะเด็ดแล้ว เรกะเนี่ยค่ะ 4ต้นเนี่ยนี่คือยอดใหม่นะคะ ยอดใหม่ที่แตกขึ้นมา กิ่งที่เขาปาดตรงมานี่คือแบบ ตรงนี้ทุกคนดูเนี่ยมาจากร้านปาดอย่างนี้เลย แล้วก็ยอดใหม่ขึ้นมา แสดงว่า ยอดใหม่ขึ้นมา บางต้นก็เยอะ บางต้นก็ไม่เยอะนะคะ เนี่ยดูดิ อันนี้มีลูกหนึ่ง 2ลูก 3ลูก หรือว่าคราวที่แล้วเราเก็บแบบ ไม่ได้สุกเยอะไปหน่อย อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้สายพันธุ์บูคลาย บูคลายปีนี้ <laughs> ก็เป็นปีแรกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า ผลผลิตปีแรกของบูคลายนี่ไม่ดกนะ ตอนออกดอกก็ ไม่ดกเท่า ไรกะ ไรกะต้นกำเนิดมาจากนิวซีแลนด์ค่ะ เอาผ่านมามีอีกลูกหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นกำเนิดมาจากนิวซีแลนด์ ตอนแรกนึกว่ามาจากฟินแลนด์นะคะ เพราะว่า ชื่อเขาอะเนาะ ชื่อเขาแบบ ออกเสียงกะกะเกะเกะอะไรเงี้ย นี่ ของบูคลานี่คุณแม่ข้าวชอบก้นแบบสวยดีเป็นหยักๆ ยังกระดอกไม้ บูคลายในป่านี่ดกมาก แต่ว่าที่นี่ตรงนี้ยังไม่ดกก็ในป่าปลูก5ปีมาแล้วเนาะ ก็แสดงว่า ไอ้ต้นนี้ก็คงจะต้อง เหมือนกับในป่านั่นแหละ อย่างน้อย4ปีขึ้นไปถึงจะแบบดก 4 ปีขึ้นไปนี่คือต้นก็จะสูงประมาณ120ดูสำหรับปีแรกก็ก้านเนี่ยค่ะประมาณ30ต้นนู้นน่ะก้านที่สูงคือ40เซนนะคะ สูง ก็ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ หญ้านี่ก็แบบ มันเป็นหญ้าเหนียวเหนียวอ่ะเนี่ย หญ้าแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์อ่ะสมัยก่อนอ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะจำไม่ได้แล้วอ่ะที่บ้าน มันไม่ทันได้ยาวขนาดนี้หรอก แต่ว่านี้มันไม่มีสัตว์มากินมันก็เลยแบบยาวเลื้อยเป็นเถาแล้วก็แบบโอ้โหเลื้อยไปตรงไหนตรงไหนเกิดตรงนั้นนะคะแล้วก็จะเหนียวมาก ดูนี่คือ ตะกร้า ไม่ใช่ตะกร้าเห็ดนะคะวันนี้เก็บบลูเบอร์รี่ มันก็จะมีหลายโหมดหลายมุมเนาะ โหมดตะกร้าสตรอเบอรี่โหมดตะกร้าบลูเบอรี่แล้วก็โหมดตะกร้าเห็ด <laughs> ก็ติดตามกันไปนะคะทุกคน <laughs> มีความสุขทุกคนทุกท่านค่ะ แล้วก็มีตะกร้า มันฝรั่งด้วยมันฝรั่งยองข้างเนี่ย <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ ตอนนี้ก็คือหิวข้าวมากต้องเข้าไปเตรียมอาหารให้แม่ละ เตรียมอาหารให้ตัวเองด้วยให้แม่ด้วยว่างั้นเถอะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บ เนี่ยเอาบลูเบอร์รี่ไปแจมค่ะ เป็นวิตามินซีค่ะเราได้วิตามินดีจากแดดแล้วนะตากแดดแบบ ตากหญ้าเมื่อกี้ มีอีกไหมตรงนั้น ซันชายนี่ จะรอดหนาวนี้ไหมเนี่ยทุกคนดูซันชายนี่ ไม่ต้องพูดถึงดอกนะคะ <laughs> เอาแค่ให้ต้นโตก่อน ซันชาย ส่วนอันนี้อะไรนะอภิชิตเนี่ยค่ะบลูอภิชิตก็โอเค อ๋อมีตรงนี้จ้ามา มีตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะนี่จ้ะเนี่ย ลูกเดียวเอง2 ลูก ปีที่แล้วที่มากับต้นนี่เขาดกนะ ดก แต่ว่าไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะนกกินค่ะ นี่ ลูกไม่ใหญ่นี่ขาดน้ำหรือเปล่าโน่ ไม่ค่อยได้รดน้ำหรือเปล่าโน่ นี่บูคูไลเนี่ยมันก็เหมือนกับเมื่อกี้นั่นแหละ แต่ว่า ซื้อมาอีกร้านหนึ่งน่ะ สั่งมาทั้งหมด 3-4 ร้านจำไม่ได้ว่าร้านอะไรเป็นร้านอะไรนะคะ ที่พูดร้านในร้านขายต้นไม้ที่นี่เขาจะเรียกว่า Planter School นะคะทุกคน คือเขาจะขายพืชพันธุ์ ต้นไม้ดอกไม้คือไม้ประดับแล้วก็ไม้ผลด้วย ทั้งนำเข้า จากต่างประเทศเนาะ ทั่วและอเมริกาใต้เอเชียอะไรนะคะ แล้วก็ เป็นพันธุ์พื้นเมืองด้วยค่ะ แล้วเขาก็รับสอนเด็กนักเรียนที่เรียนเกี่ยวกับการเกษตรนะ วิชาการเกษตรบ้านเราก็คือเราก็ไปเรียนมหาลัยใช่ไหมคะ คือ อะไรล่ะ วิชา ป่าไม้ พืชพันธุ์ การเกษตร นี่ บ้านเราก็เรียนมหาลัยเกษตรศาสตร์ มอแม่โจ้ ถ้าเป็นภาคอื่นก็ แล้วแต่เขามีสอนที่ไหนมหาลัยไหนเนาะ คุณแม่น้องข้าวก็ ไม่ค่อยรู้ค่ะ ถ้าภาคอื่นนะ เดี๋ยวนี้ก็เรียนทางอินเทอร์เน็ตค่ะ อยู่บ้านก็เรียนได้ ไม่ต้องจบปริญญาตรีแบบทำงานวิจัยเราก็สามารถ จบมหาลัยชีวิตวิจัยด้วยตัวเอง อุ้ยทุกคนสีนี้สวยสวยแหละ มันเหมือน pink บลูเบอร์รี่เลยอะ เนาะ ใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย เหมือน pink บลูเบอร์รี่เดี๋ยวนี้บลูเบอร์รี่นะ ไม่ใช่มีแค่ม่วงแบบนี้อย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่แบบม่วงแอนโทไซยานินอย่างเดียวนะ มี pink ด้วยนะคะทุกคน เหมือนกับ currant นะคะ red currant white currant จะมีสองสี ในอนาคตอาจจะมี pink currant เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่า นี่บลูเบอร์รี่มันมีสองสีแล้วนะคะ บลูเบอร์รี่สีขาวยังไม่เห็นนะคะ ในอนาคตอาจจะมีก็ได้ ขนาดมะม่วงยังมีสารพัดมะม่วงเลยนะคะ จากกระรอกกระจ้อนนะ <laughs> ใครรู้จักมะม่วงกระรอกมั้ง มะม่วงกระจ้อน ไม่ใช่มะม่วงกระรอก มะม่วงกระจ้อนที่กระรอกชอบกิน ต้องพูดอย่างนี้ นี่ลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะเนี่ย นี่คือลูกใหญ่ของบลูคลายนะคะ เอ้ย ใช่หรือเปล่า บลูคลายมี5ต้นหรือ10ต้นตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง บลูคลาย10ต้นค่ะ มี10ต้นนะคะ พูดถึงมะม่วงมีหลายสายพันธุ์เนาะ เท่าที่รู้จักมะม่วงนะ มะม่วงกระจ้อน มะม่วงน้ำอกล่อง มะม่วงหัวใหญ่ มะม่วงแก้มแดง มะม่วงสามปลี มะม่วงสามเสน น้ำดอกไม้ สามฤดู มหาชนก โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย สายพันธุ์ตัดตกแต่งสมัยใหม่ที่แบบว่า ภายหลัง 15 ปี 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเนาะช่วงหลังๆเนี่ยค่ะ ดูน้องกระรอกก็เอานี่ บอมแบร์นะคะ ที่นี่เรียกว่าบอมแบร์แบล็คเบอร์รี่เนี่ยแบบนี้เราไม่ต้องการเพราะว่ามีหนามนะคะ น้องกระรอกเนี่ยมาชอนมาใช้เอามาปลูกไว้ให้ตรงนี้นะคะ มาม่าไม่ต้องการเอามาถอนไว้ก่อน <laughs> นี่กระรอกชอนทุกต้นทุกกอเลยทุกคน <laughs> ชอนเอาเม็ดฝังนะคะ เตรียมหน้าหนาว ดู โอ้โหสารพัดบอมแบร์เอามาปลูกไว้ให้ มาม่ามามิอยู่ตรงนี้เอง ไม่เอาจ้าน้องกระรอกเดี๋ยวมาแย่งสารอาหารบลูเบอร์รี่หมด พี่น้องคนไทยที่อยู่ ใน เดนมาร์กใครอยากกินบลูเบอร์รี่เนาะ ปีหน้า จะขายแล้วนะมันจะได้เยอะไหมเนี่ยเอ้ยหรือว่ารออีกปีหนึ่ง รอปีที่3เนาะ ปีหน้าคงจะยังไม่เท่าไหร่ รอปีที่3ที่4เนาะ เพราะว่าผลผลิตยังไม่เยอะปีหน้าคงจะได้แค่ทำแยมแน่ๆ ทำแยมทำน้ำบลูเบอร์รี่อุ้ยนี่งามไหมทุกคนบลูครอป สุกลูกหนึ่งนะ เนี่ย หูยถ้าสุกเป็นพวงนะเราเวลาเก็บเราก็จะเก็บเป็นจุ่มเลย ดู โอ้ยน้องกระรอกเนี่ยสุดยอดไร้กาด <laughs> นี่ก็ แบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะ โอ้ยหรือว่าแบล็คเบอร์รี่มันติดมากับไอ้นี่เนาะ ไม้เนี่ยไม้สนเนี่ย <laughs> ไอ้นี่คือผักลืมผัวแน่ๆเลยอ่ะ ก็เรียนรู้มาจากพี่ๆนั่นแหละ ช่องที่ เขาปลูกแล้วเขาก็เก็บจิ้มแจ่วเก็บกินกับแจ่วอะไรเงี้ย แต่ยังไม่เคยชิมเนาะยังไม่กล้าชิมอยู่ดี <laughs> รอ ยังไม่ได้อ่านของเว็บเพจทางนี้นะคะผักลืมผัวเลยยังไม่กล้าชิม อ้าวตอนนี้เราผ่านมา14นาทีแล้วเราก็จะไปจบกันตรง15นาทีแล้วกันนะ นี่ดูโอ้โหต้นนี้สูงยอดยาวทุกคนสุกอยู่ลูกเดียวตรงนี้นะคะ ยาวขึ้นมาดูนะคะ น่าจะ50เซนได้อะเนี่ย ลอยโตขึ้นมาคือร้านนี้เขาไม่ได้ตัดอ่ะ ร้านนี้เขาไม่ได้ตัดปาดตรง <laughs> เท่ากันเขาไม่ได้ตัดก็เลยแบบมาสูงๆตรงนี้ไม่เกิดนะคะเนี่ย <laughs> อันนี้สายพันธุ์ Danish Blue ค่ะทุกคนยังไม่เกิดนะ เนี่ยดูกระรอกมาโอ้โหคุยเขี่ยเขี่ยแบบ คุยทุกต้นนะคะ น้องข้าวมาชวนไปกินข้าวแล้วไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย
Frokosten er færdig.
Ja, tak for det. Ja, vi får der. Blåbær. Ah, kan vi sige tak? Hej hej.
Hej hej.